เขาบอกว่าไอ้เลือกสวเนี่ยมองจากดาวอังคารยังเห็นเลยว่ามันไม่สุจริต ใครๆรู้หมดทั้งประเทศกกตไม่รู้
ถ้าเขาไม่รู้ตัวเขาเองก็ก็จะมีปัญหา ตัวเขาเองจะมีปัญหามันไม่ใช่เรื่องปกติมันเป็นเรื่องที่การหักล้างทางการเมืองกันด้วย
<laughs> อืมผมผมเห็นอย่างละเอียดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ฮะ
หักล้างทางการเมืองต่อรองกันแหละ
ฮะมันเป็นการเอาคืนเอาเป็นการเอาคืนบ้างเองเคยทำไว้ยังไง
เออเออ เออ เออ
วันนี้เป็นยังไงแล้วก็เป็นการแผ้วถางส้นทางในอนาคตอีกอดีตเป็นความแค้นก็ยังมีอนาคตที่ต้องต่อสู้กันอีก
เขาบอกว่าไอ้เลือกสวเนี่ยมองจากดาวอังคารยังเห็นเลยว่ามันไม่สุจริต ใครๆรู้หมดทั้งประเทศ
อืม
กกตไม่รู้ป่านนี้ยังไม่รู้มันแล้วมันจะไปกันยังไงครับบ้านเราเนี่ย
ถ้าเขาไม่รู้ตัวเขาเองก็ก็จะมีปัญหา ตัวเขาเองจะมีปัญหา
<laughs> เออกกต
เพราะว่าถ้าสังคมมันพิสูจน์ได้ตัวหลักฐานมาความชัดเจนทั้งองค์องค์ ทั้งรูปคดีทั้งไอ้ทีวี
อืม
สำคัญที่สุดมันมีพยานเป็นหมื่นคนที่อยากเป็นพยานนะ
เนี่ยน่ากลัวมาก
มันไม่อยากเป็นผู้ต้องหานะ
เออใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อ้าวถ้าคุณให้การ ถ้าผมเรียกมาแล้วคุณให้การเป็นพยานหรือจะเป็นผู้ต้องหา
อ่า
เขาก็อยากเป็นพยานกันหมด
ใช่
แล้วตัวเงินเนี่ยมันมันมีมันมีตัวเงินซึ่งมันไอ้ตัวเงินเนี่ยมันปกปิดไม่ได้มันโอนกันทางบัญชี
อ่า อ่า อ่า
โอนกันผ่านมือถือ
อ่า
มันไม่ใช่เป็นเงินสดห้าร้อยล้านแล้วก็มานั่ง
เออ
จะ มันมีการโอนทางบัญชีด้วยไงเพราะฉะนั้นถ้าแล้วทางโอนบัญชีเนี่ยมันหาได้หมดตอนนี้
อ่า อืม
มันหาได้หมด
ดู ดี เอส ไอ เขาแถลงออกมาชุดชุดแรกน่ากลัวมากเลยนะครับโอ้ถึงเส้นเงินเลยแล้วบอกเส้นเงินถึงขาใหญ่ด้วยโอ้โห
หา อืม คืองานเนี่ยถ้าให้ผมเดานะ
อ่า
ถึงแน่นอน
อืม
เพราะว่า เมื่อคุณวางแผนงานขนาดนี้ในเวลาที่มันกระทัด สั้นๆเนี่ยมันไม่สามารถจะเก็บรายละเอียดได้มันไม่สามารถจะปกปิดได้เพราะมันต้องมีการคุมเพราะมันเกี่ยวกับเงินเนี่ย
อืม ใช่ อ่า ใช่
มันต้องมีผู้ดูแล
อ่า
อย่างมันก็เบี้ยหัวแตก
อืม
คนก็หิ้วไปหมดใช่ไหม
อืม
ก็ต้องมีการดูแลเป็นขั้นขั้นตอน
เพราะไม่ใช่น้อยๆนะตามข่าวว่าสี่ร้อยล้านนะ
ก็ใช่เนี่ยเพราะมันมัน
เออ
มันต้องใช้เงินจำนวนนั้นเนี่ย
เออ
เพื่อนผมคนหนึ่งก็ไปไปสมัครเป็นสว
ครับ
ผมก็บอก เองอย่าไปเชื่อเลยอย่าไปสมัครถ้าเองอยากสมัครเป็นสวจริง เองต้องไปในชุดที่เขาอยากจะ ทำงานนี่
เออต้องไปอีสานหน่อยอ่าไปที่เขามีสนามโมโตจีพีอะไรอ่ะ
อืม ก็มีคนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ไอไอบอกชื่อก็รู้แหละ
อ่าอ่า
เขาก็มาเขาก็มาคุยกับเพื่อนผม
อ่า
ว่า เอ่อช่วยพาไปฝากหน่อย
อ่าอ่า
นะเขาอยากเป็นสว เขาก็อยู่แถวแถวนั้นอ่ะอีสานเนี่ย
อ่า
ปรากฏว่า มีก็มีคนพาไปพบ
อ่า
กับคนบางคนที่มีอยู่ในเครือข่ายเขาบอกพี่มาช้าไปมัน
อ่า
มันผมจัดเสร็จหมดแล้ว
เออมันมีบ่อยนี่ผมก็ได้ยินมา
อืมใช่ไหม
ว่าเต็มแล้วมาเลยกันตอนนี้
อ่า แล้วตอนนี้รูปแบบมันหนีไม่ออก
อ่า
เพราะว่ามันใหญ่เกินไป
อืม
มันมีคนมากเกินไปก็โถ คนสองคนคุยกันเนี่ยความลับยังมีมีอยู่แต่พอสามคนก็ไม่มีแล้ว
แต่อันนี้ไม่ใช่สามนะครับเอา
ไอ้นี่เป็นหมื่น
เป็นหมื่นเพราะว่าได้มาเอาว่าตามข่าวอีกเหมือนกันร้อยสามสิบกว่าร้อยสี่สิบเนี่ยร้อยสี่สิบในรอบสุดท้ายแล้วทอนกลับไปดิทอนกลับไปไอ้รอบแรกอ่ะ มันจะกี่พันคนวะนั่นน่ะเออ
ปัญหาคุณจะให้การเท็จ
เออ
หรือคุณจะเป็นพยาน
เออผมเป็นพยานก่อนล่ะ
อ่าเขาก็หนีเป็นพยานกันหมด
เออ
พอเป็นพยานกันหมดมันก็เอาตัวรอด
อืม
พอเอาตัวรอดเสร็จมันก็ลงไปที่ผู้ดำเนินการ
อืม
แล้วมันก็กลายเป็นการซ่องโจรการเป็นฟอกเงินไป
อืมรับแล้วด้วยไอ้เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะ
สอบสอบเนี่ยซ่องโจรที่พี่เดชบอกอะอังยงอังยี่รับหมดแล้ว
อ่า วันนี้มันมันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่เรื่อง ปกติมันเป็นเรื่องที่ การหักล้างทางการเมืองกันด้วย
อืมอ่าผมผมเห็นอย่างพี่เดชร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ฮะ
หักล้างทางการเมืองต่อรองกันแหละ
ฮะมันเป็นการเอาคืนเอาเป็นการเอาคืนบ้างเองเคยทำไว้ยังไง
เออเออ เออ เออ เออ
วันนี้เป็นยังไงแล้วก็เป็นการ แผ้วถางส้นทางในอนาคตอีก
อืม
นะอดีต เป็นความแค้น
อืม
ปัจจุบันและอนาคตก็ยังมีอนาคตที่ต้องต่อสู้กันอีก
อืมอืมอืม
แม้ในสนามเลือกตั้งหน้า
อืม
ก็ต้องเผชิญหน้ากันอีก